สวัสดีจ้าพ่อ วันนี้กี้ว่างนะจ้าก็เลยแวะมาเล่นด้วย แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างจ้าสบายดีหรือเปล่า กี้ถามพ่อพร้อมยกมือไหว้ตามมารยาทลูกสะใภ้ที่นับถือพ่อปู่เหมือนพ่อปู่เป็นพ่อคนที่สองค่ะ อืม สบายดี เอาเข้ามานั่งเล่นข้างในบ้านเราก่อนลูก พ่อปู่พูดพร้อม ยืนขยับตัวแล้วก็เดินไปนั่งอีกมุมหนึ่งของข้างในบ้าน ด้วยสายตาที่กำลังจ้องมองลูกสะใภ้แบบภูมิใจทันทีที่เห็นหน้า กี้ยิ้มและตอบกลับพ่อปู่ไปทันที อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้า พ่อหนูมาแป๊บเดียวเองนะจ๊ะ กี้ยิ้มให้พ่อปู่ที่กำลังมองหน้าเธอ อ้าว ทำไมล่ะลูก จะรีบกลับไปไหนล่ะ อยู่รอกินข้าวด้วยกันก่อนสิ พ่อปู่ถามด้วยความเป็นห่วงลูกสะใภ้และสงสัย อ๋อ พอดีว่ากี้มาจากทำธุระในเมืองนะจ๊ะพ่อ เลยแวะซื้อผลไม้ที่ตลาด ก็เลยคิดถึงคุณพ่อ เลยซื้อมาเผื่อ แล้วนิกกี้ก็ตั้งใจแวะเอาผลไม้มาให้นี่แหละจ้า อ๋อ งั้นเหรอลูก พ่อขอบใจมากนะ เอาไหนๆก็มาถึงที่บ้านพ่อแล้ว มากินข้าวกินปลาก่อนค่อยกลับ แล้วไอ้เจมมันน่ะ อยู่บ้านหรือเปล่าล่ะ ทำไมพ่อไม่เห็นมันมาด้วยล่ะ เห็นแต่กี้มาคนเดียว พ่อปู่ถามหาลูกชายทันทีขณะที่เห็นลูกสะใภ้มาคนเดียวค่ะ พี่เจมไม่อยู่หรอกจ้าพ่อ เขาเพิ่งจะได้ไปต่างจังหวัดเมื่อเช้านี้เองจ้า เขาจะไปประมาณ2 วันถึงจะได้กลับมานะจ๊ะพ่อ ทันทีที่กี้พูดจบ พ่อปู่ก็มองหน้าเธอ เหมือนแกจะกังวลอะไรอยู่ในใจขึ้นมาทันทีค่ะ ดูสีหน้าแกเปลี่ยนไปในทันที ในขณะที่ลูกสะใภ้กำลังเอาถุงผลไม้ไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าไอ้เจมมันยังไม่กลับมา หนูกลับบ้านไปตอนนี้ หนูก็ต้องอยู่คนเดียวละสิลูก จ้าพ่อ พ่อว่าในระหว่างที่รอไอ้เจมมันกลับมา พ่อว่าหนูมาอยู่บ้านกับพ่อ ช่วยพ่อทำผักดีไหมลูก มารอไอ้เจมมันที่นี่แหละ อยู่คนเดียวที่บ้านนั้นน่ะ มันอันตรายนะลูก ไม่มีใครดูแลด้วย ไปอยู่คนเดียวได้ยังไง เป็นสาวเป็นแซ่ ไม่เอานะลูก มาอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว พ่อปู่แสดงความคิดเห็นขึ้นมาทันที เมื่อรู้ว่าลูกสะใภ้จะได้อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็พูดด้วยความรู้สึกหวงแทนลูกชายเลยค่ะ จะดีเหรอจ๊ะพ่อ หนูมาหาพ่อวันนี้ หนูก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมานอน หรือจะมาอะไรหรอกนะจ๊ะพ่อ หนูแค่แวะเอาผลไม้มาฝากนะจ๊ะ หนูเลยไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ากระเป๋าของใช้อะไรต่างๆมาด้วยนะจ๊ะพ่อ สงสัยวันนี้หนูคงนอนที่นี่ไม่ได้หรอกจ้ะ เสียงกี้พูดออกมาเหมือนเกรงใจพ่อปู่มากค่ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก ที่นี่แม่เองก็อยู่ จะได้มีเพื่อนยังไงล่ะ เดี๋ยวไอ้เจมมันโทรมา เดี๋ยวมันก็จะว่าให้พ่อได้ว่าพ่อไม่ดูแลเมียของมันดีๆ พ่อปู่พูดใส่หมัดลูกชาย จนกี้พูดไม่ออกในตอนนั้น เธออึ้งมากค่ะ และแล้วกี้ก็ใจอ่อน ยอมตัดสินใจที่จะนอนที่บ้านพ่อปู่ทันทีค่ะ ก็ได้จ้ะพ่อก็ได้ ถ้างั้นกี้ขอตัวไปปัดกวาดทำความสะอาดห้องก่อนนะจ๊ะ ว่าแล้วเธอก็ได้เดินเข้าไปข้างในบ้าน เธอไปปัดกวาดเช็ดถูห้องทำความสะอาดจนเลี่ยม ไม่นานแม่ย่าก็มาถึงบ้าน กลับมาจากสวนผัก เห็นกี้ปัดกวาดทำความสะอาดห้อง แม่ย่าที่ไม่รู้เรื่องอะไร แกยืนมองดูลูกสะใภ้ทำหน้าตางงๆค่ะ และสงสัย แกค่อยๆเดินไปถามกี้ ขณะที่กี้ยังไม่เห็นแม่ย่า เธอยืนหันหลังให้แม่ย่าอยู่ในขณะนั้น อ่ะกี้ทำอะไรเหรอลูก มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้อ แม่ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย อ้าวแม่ สวัสดีจ้า กี้มาถึงสักพักใหญ่ๆแล้วจ้าแม่ นิกกี้เอาผลไม้มาฝากวางไว้ที่โต๊ะนะจ้า แล้วแม่ไปไหนมาเหรอจ๊ะ อ๋อ แม่เพิ่งจะกลับมาจากสวนผักนะลูก เฮ้ย วันนี้แม่เหนื่อยทั้งวันเลย เพิ่งจะได้กลับมาบ้านนี่แหละ อ๋อเหรอจ๊ะแม่ กี้รับรู้ถึงความรู้สึกของแม่ย่าที่กลับมาจากสวน เธอก็คิดแปลกๆใจนิดๆ และเธอก็ได้เก็บเอาไว้ในใจค่ะ กี้ได้เล่าเรื่องทั้งหมดของสามีลูกชายของแกให้แม่ย่าฟังให้เข้าใจเธอค่ะ นอนที่นี่แหละลูก ดีแล้ว ไม่มีอะไรหรอก บ้านนี้ก็เหมือนบ้านของเราบ้านของตัวเองนั่นแหละ เดี๋ยวไอ้เจมมันกลับมา เดี๋ยวมันก็มารับเองนั่นแหละ เมียมันอยู่ที่นี่ทั้งคน มันจะไม่มาได้ยังไง อยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละ มันไม่ว่าอะไรหรอก จ้าแม่ ขอบคุณแม่มากนะจ๊ะที่เป็นห่วงหนู ตามสบายเถอะลูก อ๋อ บ้านแม่ก็รกๆอย่างนี้แหละนะ แม่ก็ไม่มีเวลา แม่ก็ไปอยู่แต่สวนผัก แม่นางทั้งพูดทั้งเดินยิ้มและก็มองดูบริเวณรอบๆบ้าน ก่อนที่แกจะไปทำภารกิจของแกอย่างอื่น พ่อปู่กับแม่ย่าของกี้เป็นที่น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ งานประจำของแก ก็มีปลูกผักขายส่งที่ตลาดอย่างเดียวค่ะ ช่วงเช้าพวกแกจะตื่นแต่เช้าไปเก็บผักเตรียมส่งขายที่ตลาด พ่อเคนมีหน้าที่ไปรับไปส่งแม่นางแค่นั้น จากนั้นที่เหลือแม่นางก็ได้นั่งขายผักชิวๆที่ตลาดไป ขายหมดไม่หมดก็กลับบ้านถ้าถึงเวลาค่ะ แต่ส่วนมากจะขายถึงเที่ยง แล้วแม่นางก็กลับบ้าน และก็ไปต่อตอนบ่ายๆที่สวนค่ะ แกจะทำอย่างนี้เป็นประจำ เพราะว่าถือเป็นงานอาชีพของพ่อปู่กับแม่ย่าเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนสามีของกี้ พี่เจมส์เขาก็ได้ทำงานขับรถ10ล้อในบริษัทแห่งหนึ่ง จึงทำให้สามีของกี้ไม่มีเวลาเท่าไหร่ค่ะ ก็มีแต่วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าวันไหนได้ไปต่างจังหวัดหลายๆวัน กี้ก็จะได้อยู่คนเดียว อย่างที่ว่านี่แหละค่ะ กี้กับพี่เจมส์ยังไม่มีลูกด้วยกันนะคะ เขาสองคนแฟร์กันมากๆ ถึงขนาดไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเลยค่ะ กี้ก็ไม่เคยได้คิดมากในเรื่องแบบนั้น เธอเชื่อใจสามีของเธอค่ะ กี้ได้รอสามีของเธออยู่ที่บ้าน พ่อปู่ นี่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นครั้งแรก มีหลายๆครั้งที่เธอมานอนที่นี่ แต่เธอมานอนคราวนี้ กี้ไม่ได้ที่จะตั้งใจมานอนเลยค่ะ เลยเป็นเหตุให้เธอไม่มีความสะดวกเท่าไหร่ เธอเดินออกมาไปที่หน้าบ้าน เพื่อมองหาแม่ย่าอีกครั้ง แต่ก็ไม่เจอ เธอเห็นแต่พ่อปู่กำลังนอนที่เปลอยู่ที่หน้าบ้าน กำลังหลับปุ๋ยสบายพอดีค่ะ แต่กี้ก็ไม่กล้าปลุกรบกวนพ่อปู่ที่แสนดี กี้เลยตัดสินใจเดินหันหลังกลับเข้าบ้านอีกครั้ง ทันใดนั้นที่เธอหันหลัง เสียงกระแห้มคอของพ่อปู่ กลับดังขึ้นค่ะ มีอะไรเหรอลูก กี้สะดุ้งตกใจนึกว่าตอนนั้นพ่อปู่ได้นอนหลับไปแล้ว เธอไม่รู้เลยว่าพ่อปู่แอบได้ยินเสียงของเธอเดิน สติสตังพ่อปู่นี้ช่างดีจริงๆเลยค่ะ อ๋อ กี้ว่าจะเอาที่นอนข้างในตู้ออกมานะจ๊ะพ่อ แต่ตู้มันล็อกไว้ กี้เลยเอาออกมาไม่ได้ กี้อยากได้กุญแจนะจ๊ะ กี้พูดด้วยความเกรงใจพ่อปู่ เพราะตอนนั้นเธอมองหาแม่ย่าก็ไม่อยู่ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ กุญแจอยู่กับแม่ของเองน่ะ แม่นาง แกเอาซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอให้แม่ของเองกลับมาก่อน เดี๋ยวค่อยจะได้เปิดเอาที่นอน กับผ้าห่ม แล้วรีบหรือเปล่าล่ะ อ๋อ ก็ไม่ได้รีบหรอกค่ะพ่อ ถ้างั้นก็เอาไว้นี่ละจ้ะ เดี๋ยวตอนเย็นหนูค่อยมาเอาก็ได้จ้ะ เออ แล้วคุณพ่อ ไม่ออกไปสวนเหรอจ๊ะ กี้ถามพ่อปู่แก้เขินอายในระหว่างที่ รอแม่ย่า มาหากุญแจให้เธอค่ะ พ่อปู่ได้ขอดูเวลากับเธอเพื่อเช็คดูว่าจะออกไปสวนผัก นี่มันกี่โมงแล้วล่ะลูก กี้ได้ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาดูนาฬิกาข้อมือแบบเบาๆ นี่มันก็จะบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะพ่อ โอ้โห มันจะบ่ายโมงแล้วเหรอลูก แม่เองยังไม่มากินข้าวเที่ยงอีกเหรอเนี่ย รอแล้วรออีกนะ ยังไม่มาเลย พ่อเคนรู้อยู่แก่ใจว่าเมียของแกอยู่ที่สวนผัก แกเลยไม่ได้พูดอะไรมากมาย แค่บ่นพึมพำนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวกี้ไปตามให้นะจ๊ะพ่อ ไม่เป็นไรหรอกลูก เพราะว่าเรารีบกินแล้วก็รีบออกไปสวนผักดีกว่านะ ค่อยไปเปลี่ยนแม่เองมากินข้าวกันทีหลังก็ได้หรอก ไปผัดกันเก็บผัก เดี๋ยวจะไม่ทันส่งออกตลาดขาย เอางั้นเหรอจ๊ะพ่อ เออ เอาอย่างนั้นแหละลูก ไปหากับข้าวกับปลาออกมากิน รีบกินรีบเก็บจะได้ออกไปสวนผักเร็วๆ พ่อพูดด้วยความรีบร้อนค่ะ ว่าแล้วกี้ก็ได้เดินเข้าครัว เธอจัดเรียงรายกับข้าวอย่างสวยงาม กินข้าวมื้อเที่ยงกับพ่อปู่อร่อยมากเลยค่ะ หลังจากที่กี้ได้กินข้าวอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้ห่อเก็บกับข้าวไว้ให้แม่ย่าส่วนหนึ่ง และเธอก็ได้เข้าไปแต่งตัวใหม่ ใส่เสื้อผ้าที่รัดกุม เตรียมตัวจะไปสวนผักกับพ่อปู่ต่อค่ะ และกี้ก็หวังว่าจะไปเก็บผักช่วยแม่ย่ากับพ่อปู่ ในระหว่างที่รอสามีของเธอกลับมา พ่อเคนได้เอารถกระบะออกมาจอดรอเธออยู่ที่หน้าบ้าน รู้สึกว่าวันนี้อากาศมันครึ้มๆ เย็นสบาย อากาศเริ่มเย็นและก็หนาวมากในช่วงนี้ มีลมพัดโชยมาที่หน้าบ้านทั้งวัน ทำให้ผมยาวๆสลวยของลูกสะใภ้ที่ปล่อยทิ้งตัวพลิ้วสลวย สะดุดถูกใจพ่อปู่เลยทีเดียวค่ะ เมื่อเห็นลูกสะใภ้กำลังเดินออกมาจากหน้าบ้าน เพื่อมาขึ้นรถกระบะออกไปสวน กี้ได้นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้พ่อปู่ที่กำลังจะขับออกไปสวนผักค่ะ ในระหว่างที่กี้กับพ่อปู่ได้คุยกันระหว่างทาง เรื่องสามีของเธอ ลูกชายของพ่อปู่นั่นเองค่ะ กี้เอ้ย ถ้าพ่อทำสวนผักไม่ไหวแล้ว พ่อว่าจะให้ไอ้เจมมันมาทำแทนพ่อ กี้ว่ามันจะมาทำไหมลูก กี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะพ่อ อันนี้ต้องคุยกับพี่เจมแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นกี้นะ กี้มาทำอยู่แล้วจ้ะพ่อ ยังไงลูกก็ไม่ทิ้งพ่ออยู่แล้วละจ้ะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะลูก ถ้าพ่อเลิกทำ พ่อก็เสียดายลูกค้าที่ตลาดพ่อน่ะ ช่วงนี้ลูกค้าพ่อกำลังติดเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเยอะขึ้นทุกวันเลยนะ หน้าใหม่ๆเนี่ย มีมาซื้อผักพ่อเยอะแยะ ถามแม่เองดูไม่เชื่อพ่อน่ะ ส่วนแม่เองก็แก่มากแล้ว คงจะนั่งตลาดคงไม่ได้นานหรอก เดี๋ยวก็บ่นปวดขาปวดหลัง พ่อละกุ้มใจจริงๆเลย ไม่อยากคิดเลย พ่อก็เลยคิดไว้เผื่อว่าลูกอะจะมาทำแทนพ่อได้นี่แหละ ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะพ่อ ยังไงลูกก็มาช่วยพ่อทำอยู่แล้วละจ้ะ แต่ให้มันถึงวันนั้นก่อนนะจ๊ะพ่อ ค่อยว่ากันอีกที ว่าจะเอายังไงต่อ กี้ลูกสะใภ้พ่อเคน ต่างพูดคุยรู้ทันกันค่ะ อยู่บนรถไม่นานก็ถึงสวน กี้มองไปข้างในสวน เธอเห็นแม่นาง แม่ย่าของเธอกำลังก้มๆเงยๆอยู่ในสวนผัก ทั้งสงสารแม่ย่าที่เห็นแกทำงานหนักอยู่คนเดียว พอดีที่เธอลงรถ แกรีบเดินไปหาแม่ย่าทันที ทั้งตะโกนบอกแม่ย่าให้ไปกินข้าว แม่จ๊ะ พอได้แล้วจ้า ไปกินข้าวเถอะ เดี๋ยวกี้จะทำต่อเองนะ แม่พอได้แล้วจ้า ไปกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวทางนี้กี้ทำแทนเองจ้า เออ ลูกขอบใจมากนะ แล้วพ่อเองล่ะ พ่อรอที่รถแล้วจ้าแม่ กี้พูดพร้อมกับได้ยื่นน้ำไปให้แม่ย่าดื่ม1ขวดค่ะ และเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุขใจที่ได้ทำหน้าที่ลูกสะใภ้อย่างเต็มที่ จากนั้นกี้ก็ได้อยู่สวนผักตลอดถึงเย็นเลยค่ะ ทำงานแทนแม่ย่า